กราบเรียนท่านประธาน แล้วก็ผู้แทนจากสำนักงบประมาณนะแล้วก็สมาชิกผู้ทรงเกียรตินะก็ผมจรินทร์ จักกะพากขออนุญาต นำเรียนท่านอำพล เกี่ยวเรื่องงบบุคลากรขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น จริงๆแล้วเนี่ยเขามีการกำหนดครับ ไม่เกินร้อยละสามสิบห้า รวมรายได้ที่จัดเก็บเอง รัฐจัดสรรและก็เงินอุดหนุนทั้งหมดเลยครับ ไม่เกิน สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยเขาก็มีการวางโครงสร้าง บุคลากรเนี่ยขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในทุกระดับ ว่าระดับถ้าเป็นระดับอบต.ถ้ามีรายได้ขนาดนี้เนี่ยจะมีตำแหน่งอะไรบ้าง เขาวางโครงสร้างไว้ นะครับว่ามีได้กี่คนทั้งหมดเนี่ยกี่คน แล้วรวมแล้วเนี่ยสามารถจ้างพนักงานจ้างเนี่ย ได้ไม่เกิน สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในขณะเดียวกันเนี่ยก็มี อย่างที่ท่านอำพลกังวลเนี่ย ก็จะเป็นอาจจะเป็นลักษณะบางบางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ก็คือมีโครงสร้างของตำแหน่ง ที่เป็นโครงสร้างของพนักงานนะที่รับเงินเดือนโดยตรงเนี่ยเป็นถือว่าเป็นพนักงานท้องถิ่นเนี่ย แต่ไม่ ดำเนินการบรรจุให้เต็มโครงสร้าง แล้วอปทนั้นเนี่ย ก็ไปจ้างพนักงานจ้างคือลูกจ้าง ที่เป็น พรรคพวกของหัวคะแนนหรือญาติพี่น้องเนี่ยเข้ามาบรรจุอยู่ในนั้น ตรงนี้คือปัญหาครับท่านอำพลนะ นะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมีการกำหนดไว้หมดเลย นะครับมีการกำหนดว่าโครงสร้างถ้ารายได้ขนาดนี้ ต้องมีกองอะไรบ้างสำนักอะไรบ้างแล้วมีเจ้าหน้าที่ทั้งหมดกี่คนระดับอะไร นะครับแล้วมีสามารถจ้างพนักงานจ้างได้เนี่ยรวมแล้วเนี่ยไม่เกิน สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ก็ขออนุญาตนำเรียนเพื่อโปรดทราบครับกราบขอบพระคุณครับ